ดับเบิลยู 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 คลิป กะฉ่อนดอทคอม เรารวมคลิปดีๆเด็ดๆมากมายจากทั่วโลกไว้ให้ท่านรับชมกันอย่างต่อเนื่องอย่าลืมแวะเข้าไปรับชมกันนะครับ
เปลี่ยนไม่เปลี่ยนมันก็ยกไว้ก่อนสิลูกเอ้ย
ใครเป็นกระเทยรู้ตัวว่าใครเป็นกระเทยออกมาเอาของรางวัลแล้ว
กระเทยเด็กเหรอ เฮ้ยอยู่นู่นกระเทย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ไอ้เปียก
มานี่เลย
มามา
กระเทย
มานี่เลย
ไอ้ของจริงเลยอันนี้ของจริง
งามไส้
กูว่ารุ่นนี้กูว่ารุ่นนี้ไม่ตกปลาว่ะ
ทำอะไรอ่ะ ชิบหายไม่ตกปลาให้ทำอะไร
ถามคุณกลางรู้ดี
เอาขึ้นมาเลยค่ะเออ โอ้โห มาใกล้ๆลูกสัมภาษณ์ชื่อหน่อยชื่ออะไรคะเคิน
ชื่อเมย่าจ้ะ
มีย่า เมย่าโอ้ยเมย่ารูปร่างน่าเอาไปฆ่าเหลือเกิน
น้องเมย่าน้องเมย่า
น้องเมย่า โอ้โหอันนี้มวยเข่าเนี่ย
ขาเนียนมากขาเนียนมากอยากได้อะไรอยากได้อะไร
อยากได้อะไรลูกเมย่า อะไรนะ
อยากได้บาร์บี้
อยากได้บาร์บี้ เมย่าอยากได้บาร์บี้
ชื่ออะไรนะ
เมย่า
เมย่า กูจะไม่ดูละครช่องสามอีกแล้ว เมย่าที่เล่นกับปอทฤษฎีเหรอ ที่จะเป็นนางงามใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แอปเสียงพิษยะ
ใช่ค่ะ
เมย่าผ่าตัดหรือยังลูก
ยังจ้ะ
อุ้ยบ้าผ่าแล้ว
อ๋อผ่าตัดเหรอ
ฟ้าผ่าแล้วแต่ไม่ตาย
โอ้เมย่าสูงมากเลย
นี่เมย่า
อะไรคะ
เธอเอ่อมีใครระเบิดถังขี้เธอยัง
ระเบิดถังขี้อะไรอีนี่พูด
ค่ะ
ยังเหรอ
เยอะเลยค่ะ
เออเขาบอกว่าเยอะเลย
มีคนหนึ่งเขาอยากจะอยากจะเขาเรียกว่าอยากจะเป็นแฟนกับเธอ
ใครอ่ะ
เขาไม่กล้าบอกฉัน
มึงก็บอกมาสิ
จะจะให้เธอพบกับเขาเลย
อ่ะมาเลย
มาสิ
วายเธอชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไรนะ
เมย่า
เมย่า
เออ
คล้ายๆกับเขาเลย
ชื่ออะไร
เมเจอร์ซิเดเพก
โอเค
ไม่ขำไม่ขำ
เอานาฬิกามาอีกเรื่อง
ตามตามออกเลย
ไปยืนคำนับมุกอยู่หลังครับ
อ่านี่น้องเมย่าไปเลย
เอาเมย่ารับนาฬิกาเลยนะลูกนะโอเคลูก
โอ้รับเยอะในการ
รังสรรค์ผลงานโดยกะฉ่อนดอทคอม